ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกคนนะครับวันนี้นะครับจะมาสุ่มอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขาดนี่ครับ ขาดแต่ตัวฮิลนะครับ คือตัวสมุนไพรนะครับ ส่วนดักซ็อก แล้วก็ชะเอม ได้มาแล้วนะครับ ขาดแต่ตัวฮิลอย่างเดียวนะทับทิมก็ได้มาแล้วนะ ขาดตัวฮิลที่เป็นตัว meta อย่างเดียวนะครับ ก็ขาดอีก3เศษนะครับก็จะได้สมุนไพรแล้วนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพชรยัง 6,000 นะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ3เศษครับ อ่ะ เปิดของฟรีก่อน ยังมดหันมา ไม่หัน โอเคพี่เจ้าหลิง อ่ะ ต่อ เศษก็ยังดีนะ ขอเศษอ่ะ3เศษพอ สมุนไพรจงมา ได้เศษคอมมอนนะครับ อ่ะ ต่อครับ เศษเห็ด เสียดาย นึกว่าเศษสมุนไพร อ่ะ ลุยต่อ เศษสมุนไพร เศษสมุนไพร เฮ้ย ได้เป็นตัว เศษนี่ว่า โอ้โห เศษหมาป่า เหมือนแกล้ง เศษอะโวคาโด อ่ะ ต่อ น่าเป็นคุกกี้ นักกล้าม โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มกัน 10 ครั้งเลยนะ ไป ตู้เอสเปรสโซ่ 3,000 เพชร ต้องมาแล้วแหละ จังหวะนี้ ตาแดง ขอเศษ ขอเศษ โอเคเชอรี่ นินจาขอเศษสมุนไพร บิ๊กลุส เชอรี่มาอีกแล้ว ตัวอะไร โอเคน้องแพนเค้กสตรอเบอรี่ คัสตาร์ด เชอรี่ เจ้าหญิง โคตรเกลือ มา กล่องระดับสูง ไป โอ้โหเกลือพอมดออกมาแบบนี้เกลือแน่นอน น่าจะไม่ได้เลย <laughs> เจ้าหญิง ขอเศษสมุนไพร คัสตาร์ด5 ดาวเนี่ย <laughs> คอเวอร์ นางฟ้า สมุนไพร โอเคสวย สมุนไพรอีก สวยโอเคครับได้ครบแล้ว <laughs> มาตอนท้าย กว่าจะมา โอเคสวยครับปลดล็อกแล้วนะครับ ก็ ไม่เกลือแล้ว <laughs> อ่ะสมบัติ โอเคได้เขา โอเคได้เขามา ก็ไม่เกลือแล้วนะครับ ก็ได้น้องสมุนไพรมาแล้วตอนนี้ก็เมตาครบแล้วนะครับ มาเลยครับสวย อัปเดตเลย กินไปน้อง <laughs> เวล29เลยนะครับ30ไม่ถึง30นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ อัพ skill ไปเลย อัพ skill ก็สำคัญนะครับ อ่ะเวลสูงสุด ไป เวล29เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ ท็อปปิ้ง สมุนไพรเน้น damage นะครับก็ จัด damage ไปเลย มันจะได้ฮิวแรงๆนะ อ่ะก็ติดไปเลย ขาดช่องหนึ่งไม่เป็นไร อัปเกรดแล้วกัน เอาสักบวก6ก่อนนะครับ โอเคบวก6แล้วนะครับเฮ้ยบวก5นี่ โอเคบวก6ได้ออฟอะไรเนี่ย ลดความเสียหายคริติคอน อ่ะ โอเคติด6ติด6ไป โอเคบวก6ครับสวย อีกครั้งหนึ่งนึกว่าบวก6 <laughs> ดูผิดบวก6แล้ว เพิ่มบัฟโอ้โห ออฟกะกังนั่นนะ <laughs> แตก โอเค นี่ออฟอะไร ลดความเสียหาย <laughs> ไม่เข้ากันเลยนะ ไม่ได้ออฟโจมตีเลยนะครับ อ่ะโอเคครับก็ mission complete แล้วนะครับก็ได้ meta มาครบแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ